สวัสดีครับ ชาว พี ซี พี คนชอบเล่นลมนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ไม่ได้ลงให้ดูนาน เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็เอาไปยิงเล่น หมดไปห้าสิบกว่านัด มาเติมลมครับ อันนี้มาเติมลมหน่อย ไม่ได้เล่นนาน หลายเดือนนะ ไม่ได้เล่นนะเพิ่งจะเติมฮะ ยังไม่เสร็จเลย เนี่ยได้ประมาณเนี้ยใกล้จะถึงยี่สิบบาร์แล้วโอ้เหนื่อย เอาซะเหนื่อยเลย ที่มันมีปัญหาคือผมรื้อไง ผมรื้อลำมาเช็ดมาขัดมาถูไง พอมาประกอบ มันยิงไม่เข้าเป้า มันขึ้นสูงข้างบน โอ้ผมต้องมานั่งไล่ นั่งไล่ตั้งเป้า โอ้เหนื่อยชิบเป๋งหมดลูกไปห้าสิบกว่านัด ว่าแล้วลูกไปไหนที่ไหนได้ ลูกอยู่ข้างบน โอ้กว่าจะเจอ หมดลมไปเป็นพัน ห้าสิบนัดหมดลมไปพันหนึ่ง ห้าสิบกว่าเดี๋ยวมาเติมลม เออ หอบเลยครับ เติมทีหอบเลยครับ ยิงหมดสี่โม่นี่ก็เติมทีก็โอเคพี่ ใช้ได้ แต่หมดห้าโม่นี่ไม่ไหว เหนื่อย เออวันนี้ก็เอามาให้ชมเหมือนเดิม กระบอกเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เอ่อใครที่ใช้กล้องตัวนี้อยู่นะ รบกวนคอมเมนต์มาให้ผมหน่อยฮะ มันเคลื่อนป่ะ มันดีไหม มันเคลื่อนเปล่า ผมว่ามันเคลื่อนนะ ถ้าไม่เคลื่อนหรือว่ามันเป็นที่มือผมก็ไม่แน่ใจนะ เออแต่ตอนนี้กลับคืนมาละ แม่นละ ก็ถือว่าโอเคครับ ร้อยเมตร ขวดแตก ขวดเอ็มร้อยนะฮะ ไม่ใช่ขวดเบียร์ฮะ เดี๋ยวเติมลมต่อฮะ ขอบคุณครับที่แวะเข้ามาชมกัน